ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าตอนนี้เขามีบ้านชั้นสองด้วยงั้นเหรอ
งั้นเราขึ้นไปดูชั้นสองกันเลยดีกว่าพี่ฝน
ว้าวมีชั้นสองของจริงแถมสวยซะด้วย
แต่ว่าห้องยังโล่งอยู่เลยอ่ะ
โอ้อะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนนี่กล่องอะไรอ่ะ
เออพี่ฝนไปไหนล่ะทุกคน
อ๋อแย่แล้วพี่ฝนอยู่ในกล่อง
อ้าว <laughs> เข้าไปทำอะไรในกล่อง
โอ้ ในกล่องมีของอย่างเยอะอย่าบอกนะว่าเราสามารถจัดบ้านชั้นสองได้อีกงั้นเหรอ
แต่ว่าอุปกรณ์ตรงนี้เป็นห้องน้ำนี่นะ
งั้นพี่ฝนจัดห้องน้ำให้ฝั่งนี้ก็แล้วกันนะ
อืมมีฝักบัวแบบลดจากข้างบนลงมาด้วยอ่ะ
น่ารักจังเลยชอบชะมัดเลยอยากมีแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
อ้าวพี่ฝนเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูเฉย
ใช่แล้วงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวบ้านหลังนี้เนี่ยนะเขาให้เรามาฟรีใช่เปล่า
ก็ใช่แล้วพี่ฝนเขาให้มาฟรีนี่นา
งั้นเอาอย่างนี้ไงพี่ฝนจะจัดบ้านเป็นสีชมพู
จัดบ้านเป็นสีชมพูเนี่ยนะ
ถูกต้องแล้วชั้นสองอันนี้มีทั้งห้องน้ำแล้วก็มีห้องนอนแบบห้องใหญ่ๆ
แต่ว่าห้องนอนเรายังไม่เห็นเลยนะ
แป๊บนึงก่อนไงเราจะต้องจัดห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อน
โอ้ห้องน้ำเขาแบ่งแยกเป็นโซนชัดเจนเลยนะเนี่ย
โอ้สวยจังเลยบอนายทำไรน่ะ
บูบูบูบ
อ๋อูบอชอบอ่างล้างหน้าอันนั้นงั้นเหรอ
ไม่ใช่อ่างอาบน้ำโบ้ลงมา
อาบน้ำโบก็ได้นะเพราะโบไม่ได้ตัวใหญ่มากมาย
เอ้าเดี๋ยวข้างบนก็เปียกกันพอดีลงมาโบ้ชอบสลัดตัวนะ
อ๋อเออใช่จริงด้วยไม่เป็นไรตอนนี้ยังไม่ได้อาบนั่งได้นั่งไปก่อน
เดี๋ยวพี่เอกค่อยจับโบ้เข้าไปอาบตรงนู้นดีกว่าที่เป็น shower shower นะ
อ่าได้เลยได้เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นอ่างอ่างอะไรนะอ่างล้างมือแล้วก็โถส้วมโอ้มี Skibidi Toilet หรือเปล่าเนี่ย
โถส้วมนี้จะมี Skibidi Toilet มาอยู่ด้วยเหรอ
โอ้ไม่มีแน่นอนเหรอ
มีก็แปลกแล้วนะ
พี่ฝนครับดูนี่ห้องน้ำเราติดกับต้นไม้ด้วยนะครับ
แบบนี้ห้องน้ำนี่ก็จะเย็นสิเนี่ย
ใช่แล้วล่ะครับห้องน้ำฝั่งนี้ก็จะเย็นมากและเราสามารถมองวิวทิวทัศน์ได้จากด้านบนด้วยนะครับ
พอออกมาเดินดูเห็นต้นไม้นี่สดชื่นเลย
โอ้ฉันชอบมากเลยเดี๋ยวมีตู้วางของไว้ตรงนี้มีอุปกรณ์ทำความสะอาดไว้ในตู้แบบนี้ดีกว่านะ
อุปกรณ์ทำความสะอาดก็มีงั้นเหรอเนี่ย
โอ้ในกล่องนี้ดีชะมัดเลยมีของทุกอย่างที่ใช้ที่จำเป็นครบหมดเลย
อืมสุดยอดไปเลยนี่แปรงสีฟันยาสีฟันเก็บไว้แถวนี้
แปรงสีฟันกับยาสีฟันเราจะต้องใส่ไว้ในตู้แล้วก็มีผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวด้วยนะ
แปรงสีฟันสีเขียวนั่นของพี่เอกนะ
อ๋อแล้วก็มีแปรงหวีผมอันนี้น้ำยาสระผมใช่หรือเปล่า
น่าจะเป็นน้ำยาสระผมนะ
เขาบอกว่าแชมพูนี่นะ
ไม่ใช่แล้วก็แชมพูไงน้ำยาสระผม
แล้วก็มีสบู่อาบน้ำด้วย
แปรงอันนี้ของพี่ฝนเนาะ
ถูกต้องแล้วก็มีกระดาษไว้สำหรับใช้ในห้องน้ำ
อืมอุปกรณ์เขาวางมาให้เยอะแถมห้องก็กว้างมากๆเลยด้วย
ดีชะมัดและอยากมีแบบนี้ในชีวิตจริงมั่งจังอ่ะ
มีในชีวิตจริงก็ดีสินะ
ใช่แล้วใช่แล้วห้องน้ำกว้างๆเนาะ
อืมเรียบร้อยแล้วละมั้งห้องน้ำเนี่ย
ห้องน้ำเรียบร้อยแล้วหรือยังอ๋อยังเลยเรายังไม่ได้จัดอุปกรณ์ทำความสะอาดเข้าตู้เลยนะ
แล้วเขามีหม้อไว้ทำไมนะ
อันนั้นไม่ใช่หม้อพวกเป๊กอันนี้เขาเรียกว่าตะกร้าผ้า
อ๋อตะกร้าใส่ผ้ากันเหรอ
ใช่ตะกร้าใส่ผ้าแบบที่เป็นผ้าไง
ฉันก็ว่าแล้วถ้าเป็นหม้อนี่เวลาใส่น้ำลงไปต้องลวกมาแน่นอน
ถูกต้องนี่ฮะอันนี้อันนี้ก่อนตรงนี้มีที่ว่างๆอยู่อ๋อนึกออกแล้ว
อะไรพี่ฝน
ห้องนอน
อ๋อนี่ห้องนอนจริงเหรอ
ใช่นี่ไงมีห้องนอนมีที่นอนมีเตียงนอนเปิดกล่องออกมา
ห้องนอนจริงๆด้วย
ว้าวมีเตียงนอนอย่างหรูเลย
อืมพี่ฝนจะแต่งห้องนี้เป็นสีชมพูงั้นเหรอ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นห้องนี้จะเป็นห้องของพี่ฝนเอง
อ้าว <laughs> แล้วเบกไปนอนตรงไหนอ่ะ
อาเพก็มีห้องนอนชั้นล่างอ่ะ
อ๋อให้เบกไปนอนข้างล่างเหรอ
ถูกต้องมีห้องนอนชั้นล่างอยู่ส่วนห้องนี้เป็นห้องของพี่ฝนนะ
โอ้โหสีสายลุ้งมาเชียวพื้น
ถูกต้องเลยเพราะว่าสีสายลุงเป็นสีของพี่ฝนนั่นเอง
เน่เน่เน่ว่าแต่ว่าห้องนอนนี่จะมีห้องแต่งตัวให้ด้วยเปล่าอ่ะ
นี่ไงมีอุปกรณ์แต่งตัวมีตู้เสื้อผ้าพร้อมเลยนะขอบอก
โอ้เขามีตู้เสื้อผ้าแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
เปลี่ยนสีเปลี่ยนสารได้ด้วยนะ
นอกจากมีตู้เสื้อผ้ายังมีลิ้นชักอีกสองอันด้วยนะ
นี่ไงไหนอ่ะไหนลิ้นชักโอ้นี่ขยับได้ด้วย
อืม นี่ไงเอาไว้เก็บอุปกรณ์อย่างอื่นได้ด้วยอะ
มีกระจกด้วย
มีกระจกโอ้กระจกของที่นี่สามารถมองเห็นตัวเราสะท้อนได้ด้วยนะ
โอ้ นี่ไงมองเห็นตัวเราสะท้อนเหมือนที่พี่เอกบอกของจริง
อืมแปลกมากๆเลยอะ
โอ้ถ้าในเมืองซากุระมีแบบนี้ก็ดีนะ
เมืองซากุระไปมองแล้วแต่ไม่ยอมสะท้อนกลับออกมา
โอ้ไม่ยอมสะท้อนกลับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝนลองหาวิธีทำกระจกวิเศษมองสะท้อนกลับมั่งดีกว่า
แบบนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้ว
อืมก็ดีเหมือนกันนะเอาละนี่อุปกรณ์ที่เขาให้มาอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือเก้าอี้
อ๋อเป็นเก้าอี้แบบนั่งไม่มีที่พิง
แล้วก็มีเสื้อผ้ามีเสื้อผ้ามาใหม่ด้วย
มีเสื้อผ้าให้ใหม่ในนี้งั้นเหรอ
โอ้ดีจังเลยมีชุดนอนมีกระเป๋าอ๋อรู้แล้วกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้า
อืมพี่เอกคิดว่าอยากจะเปลี่ยนชุดเป็นชุดสีขาวดูมั่งนะ
อ๋อชุดสีขาวเหรอ
ใช่แล้วเท่ดีออกใส่ชุดสีขาวนะ
เนี่ยมีมีชุดกันแดดกันฝนมีชุดกันกันหนาวด้วยนะเนี่ย
แต่งครบเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันยังขาดขาดอะไรไปอีกหรือเปล่าเนี่ย
ขาดขาดอะไรงั้นเหรอ
พี่เอกว่าของมันดูน้อยๆชอบกลนะ
ของน้อยเออเดี๋ยวก่อนนี่รองเท้าใส่ในบ้านนี่นา
ลองเปลี่ยนเป็นชุดสีขาวดูก่อนนะ
เปลี่ยนเป็นชุดสีขาวเดี๋ยวก่อนพี่ฝนเปลี่ยนเป็นชุดสีชมพูก่อน
ใช่ เอาแล้วพี่ฝนจะใส่ชุดสีชมพูออกไปข้างนอกเหรอ
ไม่ใช่อันนี้คือชุดสีชมพูที่ใส่ไว้ในบ้านได้ไง
อ๋อแบบนั้นเอง
นี่พี่เอกลองเปลี่ยนเป็นชุดนี้ดีกว่า
ชุดนี้ก็เท่ไปอีกแบบนั่นเนี่ย
ใช่แล้วชุดนี้อย่างเท่เลย
<laughs> ลองใส่ชุดนี้ออกไปซื้อของข้างนอกดูดีกว่านะพี่ฝนนะ
โอ้จะไปซื้ออะไรมาเพิ่มเติมกันเหรอ
อืมพี่เอกว่ามันยังไม่ค่อยครบด้วยแหละ
อืมน่าจะขาดอะไรหลายอย่าง พี่ฝนครับขาดของกินครับจอร์จคิดว่าทุกคนน่าจะหิวแล้วล่ะครับ
เบอร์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 
อ๋อจริงด้วยแฮะขาดของกินจริงๆด้วย
อ๋อถ้าเป็นเรื่องนี้เจ้าโบนี่ไม่เคยพลาดเลยนะ
งั้นเดี๋ยวพวกเราแต่งตัวเรียบร้อยแล้วออกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อแล้วก็ตลาดนัดกันดีกว่านะ
ได้เลยพี่ฝนรองเท้าแบบนี้ก็ใส่นุ่มเท้าดีนะ
อ๋อโอ้โหโอ้โหนอนสบายจังล่ะ
อ้าวแล้วไหนบอกจะไปซื้อของ
<laughs> เห็นที่นอนแล้วอยากนอนจะมัดแต่ก่อนอื่นเราจะต้องไปซื้ออุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมของกินแล้วก็เสื้อผ้านิดหน่อย
สวัสดีค่ะวันนี้จะรับของอะไรดีคะ
พวกเรามาซื้อของใช้จำเป็นที่ไปไว้ใช้สำหรับบ้านใหม่นะคะ
อืมเชิญด้านในเลยนะคะของมาใหม่เยอะแยะเลยนะ
โอ้มีทั้งแก้วน้ำสีลุงแล้วก็กระติกน้ำสีลุงแล้วก็ผ้าเช็ดหน้าสีชมพู
อืมตาถึงมากเลยนะคะของระดับพรีเมียมเลยนะเนี่ย
เฮ้อขอบคุณมากเลยนะคะโอ้อะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนที่คาดผมน่ารักจังอ่ะ
พี่ฝนจะเอาที่คาดผมไปด้วยเหรอ
ใช่มีถุงมือถุงเท้าด้วยนะเนี่ย
บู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 
บ้อนายอยากได้อะไรงั้นเหรอ
นายใส่ได้ด้วยเหรอโบ
นี่มีที่คาดผมสีชมพูน้องกระต่ายน่ารักมากๆเลยแฮะ
มีน้องเขากำลังยืนเลือกของอยู่ด้วยนะนั่นนะ
แล้วก็มีสติกเกอร์แล้วก็ลิปสติก
แม่ครับผมอยากใส่สติกเกอร์แบบนั้นนะครับ
ไม่ได้แล้วนะจ๊ะลูก
อ๋อน่าอิจฉาพี่เขาจังเลยนะครับ
อืมดูนี่สิลิปสติกสีชมพูน่ารักจังอ่ะ
วะมีน้องเขากำลังโพสท่าถ่ายรูปเป็นชุดกระต่ายอย่างเท่เลย
เนอะ action ถ่ายรูปสวยไหมคะ
อืมสุดยอดไปเลยจ้า
อ๋อเดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนายเก็บอะไรมางั้นเหรอ
เหมือนจะเป็นที่นอนนะอ้าวเจ้าโบ
โอ้ที่นอนของพวกเรานั่นเอง
งั้นฉันนอนอันนี้ก็แหละ
อ๋ออะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนนอกจากของใช้ในบ้านแล้วของกินอย่าให้ขาด
อืมของกินอย่าให้ขาดพี่ฝนมีแต่ไอติม
มีไอติมสีชมพู
เราซื้อผักผลไม้ไปติดตู้ไว้มั่งดีกว่า
ได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนนี่เลยมีต้นสตรอเบอรี่ไปด้วย
เราซื้อแค่สตรอเบอรี่ก็พอซื้อต้นไปเลยเหรอ
อันนำไปปลูกง่ายจะได้มีสตรอเบอรี่กินทั้งปี
บูบูบู
แล้วก็นมสตรอเบอรี่น้ำผลไม้สตรอเบอรี่แล้วก็น้ำองุ่นน้ำแอปเปิ้ลเยอะๆเหรอ
มาแล้วตอนนี้เราก็ได้ของมาเยอะแยะเลยเอามาเก็บใส่ไว้ในตู้ดีกว่า
เนี่ยพี่ฝนมีมีอะไรนะแท็บเล็ตอันใหม่มาด้วย
โอ้เท่ดีนะรูปคุณผึ้งอ่ะ
แล้วก็มีสติกเกอร์มีเครื่องสำอางเยอะแยะล่ะ
กิ๊บติดผมอันนั้นก็หยิบมาด้วยแล้วเนี่ย
ใช่แล้วน่ารักขนาดนี้จะต้องเก็บมาไว้ที่บ้าน
อืมฉันคิดว่าเราลงไปทำห้องครัวกันดีกว่าฉันหิวแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะอุปกรณ์ในนี้เราจะต้องนำอะไรมาเก็บมั่งเนี่ย
ก็จะมีที่มาร์กหน้าที่เป็นสีสีสเปรย์อะไรพวกนี้ของพี่ฝนนะ
อ่าใช่แล้วใช่แล้วแล้วก็มีที่ทาตาที่แต่งหน้านี่มีสติกเกอร์รูปสตรอเบอรี่มาเก็บไว้ด้วย
คราวนี้พี่ฝนซื้อสติกเกอร์มาเยอะเกินไปเปล่าเนี่ย
ไม่เยอะหรอกนะแค่สองสามชิ้นเองนะ
สองสามชิ้นนั่นก็ห้าชิ้นแล้วนะ
มีลิปสติกด้วย
อืม นี่ของตรงนี้อยู่ในห้องครัว
อันนี้เป็นกระติกน้ำมีแก้วน้ำอันใหม่นี่สีสันสวยงาม
โอ้ น่าใช้มากเลยแก้วน้ำพวกเนี้ย
พี่ฝนครับจอร์จหิวข้าว
อืม พี่ฝนควรทำข้าวให้จอร์จกับโบกับปุ๊กปิ๊กกินได้แล้วนะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนนี่ค่ะมีไอศครีมมีหลายอันด้วยนะมีน้ำผลไม้มาใส่ตู้เย็นบ้านเราด้วย
อืม อันนี้เป็นตู้แช่ไหมเหรอ
แล้วก็อะไรนะมีขนมทาร์ตสตรอเบอรี่มีต้นสตรอเบอรี่มีนมรสสตรอเบอรี่สีชมพู
มีแต่สตรอเบอรี่ทำไมไม่มีช็อกโกแลตของเอกมั้งเนี่ย
มีไก่มีปลามีเนื้อครบเลย
เอาละ ได้ของมาครบแล้วก็ทำกับข้าวกันกินดีกว่านะ
ถูกต้องแหละงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเป็นเพื่อนคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย